ครับ
เออพูดถึงเรื่องกฎหมายที่ไม่ค่อยรู้เมื่อวานนี้พี่อ้อยเพิ่งอ่านเจอ คนที่ชอบส่องมือถือสามี หรือ
หรือแฟนอะ
ฉัน ฉันมี password ของเธอ
อืม
ปรากฏว่าถ้าเกิดเขาฟ้องปั๊บหนึ่งเราผิดพรบนะคะ
จริงจริง
และต้องปรับต้องสี่หมื่นนะน้องอั๋นเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะพี่เห็น
อ่าเดี๋ยวนะเมื่อวานนั้นเห็นเหมือนกันเดี๋ยวก่อน
ใช่ใช่
หาก่อน
ค่ะ
เมื่อวานเมื่อวานพูดเรื่องนี้ไว้นิดๆแล้วแต่เดี๋ยวตอนตอนหาไม่เจอว่าอยู่ข่าวที่เท่าไหร่เดี๋ยวนะ
อ่าอ่าอ่า ค่ะ
เอ่อ
เท่าไหร่จ้ะยี่สิบเท่าไหร่ยี่สิบหกค่ะ
ยี่สิบหก
พอดีมาเห็นมาส่งท้ายนะคะ ช่วงเวลาสั้นๆไหนๆก็เป็นเรื่องของกฎหมายแล้ว
ได้เราจะได้รู้กันไว้สักนิดหนึ่งนะฮะ
ใช่ใช่ค่ะ แอบดูโทรศัพท์ของแฟนสามีหรือภรรยาโดยเขาไม่ยินยอม เราจะทำทำให้เรามีความผิดพรบคอมนะคะ โทษจำคุกสูงสุดสองปี ปรับสูงสุด
อืม
สี่หมื่น
อืม
หรือทั้งจำทั้งปรับ
แต่อันนี้ก็ไม่แฟร์เหมือนกันเนาะแต่ถ้าแอบดูโทรศัพท์ของลูกไม่ผิดน่ะ
คือจริงๆกฎหมายที่
นี่ลูกๆนั่งฟังอยู่พร้อมคุณพ่อคุณแม่โวยวายเลยว่าอะไรอ่ะอย่างนี้
เพราะกฎหมายที่ผ่านมาค่ะ มันเป็นกฎหมายที่ห้ามลูกดำเนินคดีกับบุพการี
อืมอืมอืม
ซึ่งแต่ก่อนเราก็ต้องยอมรับว่าบุพการี เราก็จะรู้สึกแบบพ่อแม่รักลูกทุกคนละนะ แต่วันนี้โลกก็เปลี่ยนเนาะ เราเห็นบริบทหลายๆบริบท ซึ่งคุณพ่อคุณแม่บางทีก็ใจร้ายเกินน่ะแต่บังเอิญว่ากฎหมายนั้น
อืม
ลูกไม่สามารถฟ้องร้องคุณพ่อคุณแม่ได้
อืม
อันนี้แค่มาเตือนก่อน เพราะว่าที่เราทำงานใน Club Friday เราจะเห็นการแอบส่องกันอยู่บ่อยๆ password ตัวเองนี่จำไม่แม่นเท่า password สามีนะคะเออนะ
อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเขาฟ้องปั๊บเราผิดพรบ
อืมแต่พูดตรงๆนะถ้าสมมติเป็นสามีภรรยานะและแอบดูมือถือกันแล้วคิดว่าจะฟ้องกันถึงขนาดที่จะปรับสี่หมื่นกับโทษจำคุกสองปี
ค่ะ
คือหย่ากันแล้วล่ะ
เพื่อว่าหนึ่งเขาก็คงจะหมดใจแต่ถามว่าทางกฎหมายมันทำได้เท่านั้นเอง
อืมบอกให้รู้ทางกฎหมายเฉยๆว่าอ่ะเพราะฉะนั้นมันผิดนะก็ควรจะต้องยินยอมกันแต่ไม่รู้ผมคิดว่าอ่ะอ่ะอ่ะไม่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 เอาเดี๋ยวจะหาว่าเป็นการไปตัดสินว่าคู่ใครมันต้องเป็นแบบไหนแต่ละคู่ก็จะมีเงื่อนไขที่แตกต่างกัน
ใช่ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผมคิดว่าแต่ผมคิดว่าพื้นฐานสำคัญอย่างหนึ่งของความสัมพันธ์คือความเชื่อใจ
ใช่ค่ะ
นะครับแต่ความเชื่อใจตรงนี้อาจจะถูกตีความอย่างแตกต่างกันได้เช่นเชื่อใจไงฉันถึงให้เธอดูมือถือได้โดยไม่ปิดบังอะไรเลยเธอควรเชื่อใจฉันสิ
ค่ะ
กับอีกอันหนึ่งคือเชื่อใจไงเลยไม่จำเป็นต้องส่องกัน
ค่ะ หรือในที่สุดแล้วเชื่อใจไม่สำคัญเท่าทำตัวน่าเชื่อใจหรือเปล่า
อืม
คือเข้าใจแหละเวลาคนเป็นแฟนกันแล้วเราก็ปักหลักละต้องเชื่อใจแม่แต่บางคนต่อให้ไม่คิดมากก็ยากจะไม่คิดอ่ะเพียงแต่แค่บอกแล้วนะคะว่ากฎหมายเอาผิดได้นะจ๊ะ
ครับ จ้า
ค่ะ
นี่ฟัง Green Morning Show อยู่นะฮะไม่ใช่ Club Friday
<laughs> นี่มีข้อความบอกว่าแล้วถ้าแอบดูโทรศัพท์เพื่อนล่ะคะ
จริงๆอ่านว่าผิดนะผิดแน่นอนผิดแน่นอนซึ่งอ่ะพูดตรงๆถ้าคุณบอกว่าสามีผิดภรรยาผิดแอบดูโทรศัพท์ใครก็ผิด
ยังไงก็ผิด ผิดใช่ค่ะ ยังไงก็ผิดเพราะเพราะอย่าลืมว่าวันนี้สมาร์ทโฟนมันไม่ได้มีแค่ข้อความเอ๊ะไปแชทกับใครหรือเปล่า
อืม
แต่มันมีหลักฐานหลายสิ่งหลายอย่าง แม้กระทั่งธนาคาร
อือหือ
การโอนตัง
อือหือ
เนาะเพราะฉะนั้นกฎหมายตัวนี้ก็เลยมาบล็อกเอาไว้นะ
ครับแล้วจริงๆในโทรศัพท์มีเรื่องส่วนตัวเยอะแยะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่มันเป็นวิถีชีวิตส่วนตัวของเขาและเราไม่มีสิทธิ์ไปตัดสิน
ค่ะ อืม
ชีวิตส่วนตัวของเขา
ค่ะ
ไม่ว่าเขาจะเก็บอะไรไว้ในนั้นก็ที่เป็นเรื่องส่วนตัวของเขาถ้ามันไม่ผิดกฎหมายนะ
ค่ะ ค่ะ
อ่ามันก็คือเป็นเรื่องของเขา
สิทธิ์ของเขาค่ะ
ครับผม
Green Morning Show.